สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะแหม่มก็พามาชมรีวิวจากคุณยายนะคะ คุณยายกินขนมนะคะ อันนี้แหม่มซื้อมาจากขามทะเลสอนะคะ
อืม
มีคุณยายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ
อืม
ทำขนมขาย
อืม
นะคะเนี่ยมีข้าวต้มมัดทำเองเลยนะ
อืม
ยายบอกว่าไปหาใบตองเอง ไปหาใบตองเองทำเองทุกอย่างเลยแล้วก็
อืม อืม อะไรเนี่ยไปสองเนี่ยโอ๊ต
ห่อ ใช่ แล้วก็ห่ออ่า
อ่าขวง
ขนมห่อนะคะ แล้วก็มีขนมใส่ไส้นะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะ
อืม
ที่แหม่มซื้อมานะคะ อ่า นี่ยายบอกว่าอร่อยเลยแบบนิ่มๆนะคะ
อืม
ใช่ไหมยายอร่อยเนาะ
อืม
นิ่มๆเลยนะ อืม ยายบอกว่าอร่อยนะคะ นิ่มเลยค่ะ นี่ยายนั่งกินแบบสบายใจ
มันมีมะพร้าว
มีมะพร้าวไหมยาย
อืม
เอ้า เขาไม่ใส่เหรอมะพร้าว
เขาเขาดู
เออ เขาไม่ใส่อะมะพร้าว
อืมกว่าเสียแล้ว
อืม อืมทำไมเขาลดขั้นตอนไม่ใส่มะพร้าวล่ะ
แล้วจะแก้ ไม่รู้เขา
อืม
เขาทำขายเขา
หรือว่าแถวนั้นเขาไม่ใส่มะพร้าว
เขามาชอบแล้วก็
อืม
อันนี้เราชอบเป็นคนใส่มะพร้าว
อ๋อนี่ยายกินข้าวต้มมัดนะคะ นิ่มๆนะยายเนาะ
อืม
อร่อยอ่ะนี่เขาใส่
กล้วยกล้วยเขา
อู้ กล้วยเขานิ่มเลยใช่ไหมยาย
กล้วยเขาก็หวานอยู่
ใกล้กล้วยหวานไหม
หวาน
หวานเลยนะ เออ นี่นะคะยายกิน
กล้วยงอมก็
เออ ยายกินข้าวต้มมัด อร่อยใหญ่เลย อืม
มันขายแล้วก็มะเขือน่ะ
ฮะ
พัดพัดมะเขือแม่ป้าไป
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะไปกินข้าว วันนี้ยายผัดมะเขือให้กินเนาะ
อืม
โอเค
ที่ไอ้คนนั้นยังไม่เก็บเขาเร็ว
เออ ใครยังไม่เก็บ
เขาขายให้ออกมา
อืม
เขามาเออเขายังหลังจะเก็บมันเลยเก็บปีก็น่าที่บาทที่เบ็ดแห้งละ
อืม อืม
ที่แห้ง มันเมื่อ
อ๋อ วันอังคารน่ะเนี่ย เขา เขามีตลาดนัดอ๋อ
มาขายตอนเช้า
เพราะว่าแม่ไปวัดใช่ไหม แม่ไปวัด
แม่ ไปวัดไปทำไอ้ลงทะเบียน
เรื่องลงทะเบียนนาไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม ใส่ๆได้กินยังเนี่ย ใส่ๆเนี่ย
ยัง
เอาลองชิมดูสิคะ
อิ่มได้วัน
กินอะไรไปแล้วบ้าง ข้าวต้มมัดหนึ่ง
กิน
กีบหนึ่ง ขนมห่อหนึ่ง
อืม
อ่า ลองชิมใส่ๆดู อันนึงพอแล้วแหละ
แล้วเป็นมัดเดี๋ยวแม่เขาก็มัด
อืม
เดี๋ยวเขาแก่มัดมาขายเป็นขีด
อ่า อ่า ใช่ๆ เขาไม่ได้ขายเป็นมัดนะ
อืม
เขาขายกีบละห้าบาท
อันนี้นะห้าบาท
ใช่ ห้าบาท
อ๋อเนินดีครับ
ห่อแน่นเลยนะ อ่า อันนี้ยาย
อืม
ไม่รู้เสียเปล่าล่ะ ยายลองชิมดู
อืม จากไม่วัน
เออ หมดวันเลยเสียหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เสียแล้วก็
ไม่ชิม ไม่เสียมั้ง ไหนขอดมดูยัง เสียไหม
ไม่เสียแล้ว
ดูดิ ไม่เสียหรอกยาย เขาน่าจะทำแบบดีอยู่แล้ววะ อืม
ไม่เสียไม่เป็นไร
หือ แต่ทำไมมันแข็งนะ หมายถึงว่าใสๆปกติมันจะนิ่มๆหน่อยเนาะ
อืม
หรืออันนี้มันเป็นขนมห่อ
อ่ะขนมห่อดอกว่าเมีย
อ้าว นี่
อ่าแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
อืมน่ะ
อ้าว แล้วใสๆคืออันไหนอะ
ไม่มี
ไม่มีไหนคุณ หรือว่าคุณยายหยิบให้ผิดเหรอ เพราะยายบอกว่า
อันนี้ขนมห่อเล็ก
เออ มันแข็งใช่ไหมยาย
เองเองซื้อก็ใส่บาตรนะ
เออ อันนี้อันนี้ล่ะอันนี้หนมเทียน
มาคนป่าเนี่ย
แสดงว่าอันนี้หนมเทียน
อืม
แสดงว่าเขาเข้าใจผิดเอง
อืม อ๋ออืม
ยายขายขนมห่อ ขนมเทียน แล้วก็ข้าวต้มมัด เนาะ
อืมว่าแต่บอกว่ามีไหมล่ะ
หือ
ขนมไก่ใส่ก็มีไหมล่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่มีหรอก
ไม่รู้ว่าแกบอกขนมใส่ๆขายด้วยเปล่า หรือเราเข้าใจผิดอะ
อืม อืม
อืม อร่อยไหมยายขนมห่ออ๋อ
ข้าวเหนียว
ขนมห่อ เหนียวไหม เหนียวแป้งไหม
อืม แป้งมันเหนียว
ก็นั่นดิ ถ้ายายกินเหนียวไม่ได้ ยายก็กินเฉพาะไส้มันก็ได้
อืมเนี่ยใส่มันน่ะ
อืม ยายกินแต่ไส้ก็พอ เพราะว่าแป้งมันเหนียว ใช่ไหม
อืม
อืม อันนี้คุณยายก็จะกิน แต่แสดงว่าขนมเทียนนิ่มกว่าเนาะยายเนาะ
อืม
เออ ขนมเทียนนิ่มกว่า เดี๋ยวเอาน้ำให้นะคะคุณยาย
เจ้านั่งนั่งกินอยู่แล้วก็ของ
อืม
วันไม่มาแล้ววันนี้นอนโคกอ่ะ
อืมนอนโคกค่ะ
ยายก็อยู่โรงระเบียง
อ๋อ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณยายกินน้ำก่อนนะคะ เพราะว่า
ป้าอืม
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ยายก่อน เพราะว่ายายกำลังกินขนม
นั่งกินเนี่ยก็มี
อืม เดี๋ยวเอาให้ เอากินอันนี้ก่อน
แม่จะไปล้างมือแล้ว
ค่อยๆกิน เอากินให้หมดก่อน
แม่ไปล้างมือ
ไปล้างมือแล้วค่อยหยิบน้ำ
อืม
อันนี้ต้องล้างสะ อ่า ล้างน้ำยาล้างจานด้วยนะยาย
อืมเป็นไร
เพราะว่ามือเหนียว
เอฟ ซี พี่แหม่ม
ว่า
อืม
นี่นะคะ ก็ขนมที่คุณยายทานนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณยายทานขนมห่อนะคะ อันนี้ยายทานขนมห่อแล้วก็ขนมเทียนนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแหม่มจะเอาไปแช่ไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้แม่ก็ค่อยมากินนะคะ แล้วก็ค่อยนึ่งก็แล้วกันนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน